สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคาร้อยเอ็ดนะคะ ร้านรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ที่มีโปรโมชั่นดาวน์เพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า พร้อมรับประกันหลังการขายคุณลูกค้าทุกคัน ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อคันไหนๆและนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ดาวน์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมรับประกันหลังการขายนะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมีรถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ บอกว่ารถมือสองเหมือนใหม่มากนะคะ ดาวน์พันเก้ากับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง High Laser เกียร์ธรรมดารุ่นปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะคะ วิ่งมาน้อยมาก สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ น้องจะมาพร้อมกับไฟหน้าเดิม มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Mazda นะคะคุณลูกค้า อ่ามาดูทางด้านนี้กันเลยนะคะ และล้อนะคะจะเป็นล้อเดิมจาก Mazda มีโลโก้ Mazda มาด้วยลายดอกไม้อย่างนี้สวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างนะคะ และนี่นะคะเป็นกุญแจของน้องนะคะ มีกุญแจรีโมทมาให้สองดอกนะคะ แบบพับได้ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Freestyle cab นะคะ คุณลูกค้าเปิด cab ได้นะคะ ตัวนี้เขาติดหุ้มเบาะเป็นโดเรมอนมาด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องให้ดูออปชันนะคะ ภายในนะคะ อ่า คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กคู่ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าวิ่งมา สามหมื่นกว่าโลอย่างที่บอกดูหน้าคอนโซลแสดงหน้าจอต่างๆนะคะ จะแสดงครบหมดเลยออปชั่น เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ คุณลูกค้าโหมดออปชั่น entertainment เยอะมาก แอร์นะคะ แอร์เย็นมาก โอเค เป็นเกียร์หก speed นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้า อ่า ด้านในออปชันเยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินโปรโมชั่นกัน ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้ายเดิมดีไซน์ของ บี ที เลยนะคะ มาคู่กับไฟหน้า และนี่เลยนะคะ มีกันชนหลังให้ด้วย ไฟสองป้ายทะเบียนจะออกมาจากสองด้านข้างแบบนี้นะคะ ที่เปิดฝาท้ายจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบหักออกมาได้ง่าย ๆนะคะ นี่เลย โอเคนะคะแม็กไลเนอร์น้องยังดูดี เพราะน้องเป็นรถมือสองที่เหมือนใหม่มาก ๆนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้โปรโมชั่นดาวน์พันเก้านะคะ อ่า ดูรอบตัวรถ
ฝากโปรโมชั่นนะคะ
เข้ามาดูกดไลค์กด คันนี้นะคะ ราคารถอยู่สี่แสนนิดๆนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเจ็ดพันไปลายๆนะคะ โปรโมชั่นดาวน์พันเก้านะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาน้องตาล ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง นะคะ
Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab คันนี้นะคะรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตาลด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เซลล์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ